โอ้เฮ้โอเคต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่ไม่รู้ว่าชื่อ Wrily Bird มั้งนะ เพราะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า ชื่อ Wrily Bird ซึ่งเป็นเกมใน Google Play นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลย เป็นเกมอันนี้ลองเล่นกันก่อน จะมีสกอร์อยู่ด้านบน ถ้าใครเห็น ด้านบนน่ะ มันจะมีอันนึงที่20,000นะ ตัวเลข20,000น่ะ ถ้าใครเห็นแปลว่าให้มันจะให้เราทำลายสถิติมันเอง โอเคไปเลย เฮ้ย ตรงนี้แหละ เฮ้ยทุกคนยิ้ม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  ยิ้มไม่ทัน ค้าง โอ้ไม่นะ อัดอยู่ใช่ไหม โอเค เอาใหม่ อ้าวไม่ใช่ โดด สอง ยา อย่างช้าเลย เดี๋ยวจะเร็วขึ้นเรื่อยๆยิบ อีอีอีเอ หมวกบิน คอปเตอร์ไม้ไผ่มั้ง ขึ้นไปเลยเพื่อน โอเค อันละ อย่า ค้างค้างค้างไม่นะมา เบื่อ อันนี้เราจะต้องทำลาย สถิติให้ได้ ยับ ไม่อย่าไปไม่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  เอ๊ะ อะไรเกิดอะไรขึ้น เครื่องค้างมากขออภัยด้วย อันนี้คือมันโดดสูงขึ้นกว่าเดิมหรือว่าอะไรเนี่ย นั่นแหละตรงนั้นแหละ ต้อง เกือบลืมต้องขออภัยที่หายไปนานมากด้วยนะ เพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีทำคอนเทนต์อะไรดี แล้วก็เลยคิดคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมาเป็นคุยระหว่างเกมเลย มันเป็นคอนเทนต์ใหม่คือ เราจะตั้งคอนเทนต์ใหม่คือชื่อว่าทำอะไรดี ถ้าทุกคนคิดว่าดีก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างด้วยนะ 20,000แล้ว อึ๊บ ยึบ ชอบเสียงมันมากเลยอะเสียงมัน บึ๊บ นี่ เป็นเกมเล่นฆ่าเวลาที่ 50-50 อะ ถ้าใครเล่นจนเซียนแล้วก็ บอกด้วยนะ นี่ก็เล่นครั้งแรกเหมือนกัน นั่นแหละ เฮ้ย เกือบ นั่นแหละ ตรงนี้ ตรงนี้ ในเกมนี้อาวุธที่ดีที่สุดคือหมวกบินได้ ไม่รู้เรียกว่าอะไรหรอก นั่นแหละ จะต้องทำลายสถิติ 20,000 ให้ได้ แล้วก็จบคลิป นั่นแหละ เอาเลยเพื่อน ฉันรักนาย ขอเรียกตัวนี้ว่าตัว AIS ละกัน เด้งไปเลยเพื่อน ขึ้นมาสูงมาก 10,000 กว่าแล้วอะ โอ้ my god ไม่ เกือบ นั่นแหละดีมากเพื่อนดีมาก ตรงนั้นแหละ บินขึ้นไปเลย บิน บินอีก สูงกว่านี้ ทำไม นั่นแหละ สูง โอ้ หวาดเสียวมาก ทำลายสถิติได้แล้ว เย้ โอเค ยังไม่ได้จบคลิปนะ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นั่นแหละดีมาก ดี เยี่ยมยอด ขึ้นไปอีก ให้ถึง 3,000 ไปเลย เอ้ย ให้ถึง 30,000 ไปเลย อย่าทำให้แม่ผิดหวัง ลูกคือความหวังของประเทศ 30,000 แล้ว เนี่ย โอเค ก็จบไปกันไปแล้วนะ ก็อย่าลืม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย